สวัสดีครับ ก็หลายๆคนชอบจะถามกันเหลือเกินว่าโดรนที่ผมขายเนี่ยมันเป็นโดรนประเภทอะไรทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องโดรน E88 พร้อม วิธีการเล่นและรูปวิดีโอต่างๆภายใน E88 นี้นะครับ ก็ ที่ร้านขายอยู่ที่ราคา 990 บาทนะครับ ถ้าไม่รวมค่าจัดส่งเนาะ โอนส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 59 บาทครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันทีหลังแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับต้นเบื้องต้นเนี่ย โดรนตัวนี้มันเป็นถือว่าเป็นยังเป็นของเล่นอยู่นะฮะโดยมันยังไม่ ต้องจดทะเบียนก็ได้แต่แนะนำนะครับถ้าหากใครเอาต้องการเอาไปเล่นน่ะให้เอาไป ใช้ในพื้นที่ส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ พื้นที่ที่ไม่อนุญาตไม่แนะนำให้เอา เข้าไปนะครับไม่แนะนำให้เอาเข้าไปใช้รบกวนขออนุญาตสถานที่ก่อนจะใช้งานทุกครั้งนะครับ โดรนตัวนี้นะครับเป็นโดรนสำหรับฝึกบินเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการภาพหรือวิดีโอที่ชัดเจนขึ้นเนี่ย ก็รบกวน ซื้อก็จะมีโดรนรุ่นสูงๆมากกว่านี้อยู่นะครับ ถามว่าที่ร้านก็มีไหมมีครับแต่ว่าก็ แล้วแต่เป็น pre-order นะครับสั่งชิ้นต่อชิ้นเท่านั้นนะครับ คือเราต้องพูดก่อนเลยว่า โดรน E88 ถ้าคุณจะเอาไปเทียบคุณภาพของ กับพวกโดรนระดับ DJI หรือ อะไรต่างๆที่มีมูลค่าสูงกว่านี้ครับที่มีกระทั่งตัวบันทึก นะฮะโดยเราไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับมันได้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน นะว่าโดรนเนี่ย ในอุปกรณ์เนี่ยตั้งแต่ต้นตั้งแต่รับของมาเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับกล่องนี้เลยนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยนะครับกล่องอุปกรณ์ของ E88 ลูกค้าซื้อไปจะได้รับประมาณนี้อุ๊ยของเปียกเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดูกันต่อว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ในกล่องอุปกรณ์นะครับเป็นกล่องอุปกรณ์ดังนี้นะครับแกะออกมานะฮะ โอ๊ยผิดด้าน โทษแกะด้านนี้ครับ ครับได้อุปกรณ์เนี่ยจะมี รีโมท นะฮะ แล้วก็ โดรน1ตัวเป็นโดรนพับได้ E88 นะครับ ครับนี่คือโดรนนะครับโดยเราสามารถแกะมันออกมาได้นะครับ โอ้ย นี่นะฮะ โดยโดรนตัวนี้จะมีกล้องอยู่ทั้งหมด2เลนนะครับเลนแรกของผมที่ขายอยู่จะมี2เลนเลนแรกคือเลนข้างหน้า และเลนข้างล่างนะฮะตามนี้ เลนข้างล่างตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในกล่องนะครับจะมี ของแถมก็คือ เป็นคู่มือ เห็นไหมครับ จะเป็นคู่มือ มีคู่มือแล้วก็อุปกรณ์ ไขควงนะฮะ1ชิ้น นะครับ แล้วก็มี นี่ใบพัดสำรองอีก4ใบ นะครับ4ใบ แล้วก็ USB นะครับสำหรับชาร์จ นะครับ เวลาในการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่จะใช้เวลาการชาร์จ 1-2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อการเล่น 1 ครั้งนะครับผม การเล่นใช้งานใช้ได้ 15-20 นาทีต่อแบต1ก้อนนะครับ ก็ คร่าวๆเปิดมาก็จะมี นะครับ ตัวรีโมทนะครับ ตัวรีโมทนะครับ จะมีตัวล็อก อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เปิดมาจะมีตัวล็อกนี้ จะมีตัวล็อกนี้ให้เลยนะครับ ตัวล็อกโทรศัพท์มือถืออีกทีนะครับ สำหรับคนที่ต้องการดูภาพผ่านมือถือนะครับผม โอเค นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ ถ่านนะ ถ่านรีโมทนะ จะใช้ถ่าน AA นะครับ 3 ก้อนนะฮะ ในการ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะใช้ AA 3 ก้อนมั้ง แกะยาก แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดู นะฮะ รีโมทจะใช้ถ่าน AA 3 ก้อนนะครับ แนะนำให้ใช้พวก Energizer หรือถ่านชาร์จดีกว่าครับ กรณีที่ไม่ค่อยเปลือง นะครับ โอเค ครับผม ถ้าคร่าวๆการแกะกล่องก็จะมีประมาณนี้เนาะ อีกนิดนึงครับ คู่มือ เรามาดูคู่มือกันนิดนึง คู่มือนะครับ ก็จะมี แกะออกมาให้ดูเลย แกะมาให้ดูเลยขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บก่อน คู่มือนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูที่คู่มือกันนะครับ เก็บนะครับ เก็บดู เก็บง่ายๆครับ วิธีการเก็บ พับเก็บครับ เวลาพับนะครับ คุณจะ เวลาพับนะครับ ก็ต้องพับข้างหลังเข้าก่อนนะครับ แล้วค่อยพับข้างหน้าเนาะ ข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็พับข้างหน้าอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็ได้แล้ว นะครับ ปื๊ด พับ นี่เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บลงได้เลยนะครับ วิธีการพับเก็บนะฮะ นะครับ วิธีการพับเก็บ เก็บลงไปได้เลยนะฮะ ตรงนี้ปุ๊บ เนื่องจากถ่ายอยู่แถวบ้านอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง ก็จะมีขามาให้ด้วยนะครับ นี่คือขา สำหรับกันชนโดรนนะครับ เป็นขากันชนนะครับ นี่เป็นขาที่แถมมาให้4ตัวนะครับ ขากันชนจะมี4อันนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ป้องกันการกระแทกใบพัดโดนกระแทกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเข้ามาดูกัน นะครับ ต่อมา อันนี้ ในคู่มือนะครับ คู่มือเป็นขออภัยคู่มือจะมีคู่มือภาษาจีนนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปดูมันหรอก <laughs> อ๋อดู คู่มือภาษาจีนนะครับกับคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายคู่มือให้อีกทีนึง นะครับแล้วก็ส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนนะไม่มีภาษาไทยนะครับขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ทำภาษาไทยให้ เลยทำคู่มือนี้เป็นภาษาไทยให้นะครับโดย ในคู่มือนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการทำงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคู่มือมีบอกนะอันนี้ก็เปิดกล่องก่อนเฉย โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จ สักนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ชาร์จแบตก่อนนะครับ1 ชั่วโมงเจอกันครับ ระหว่างที่เรารอชาร์จ ระหว่างที่เรารอชาร์จแบตนะครับเรามาดูปุ่มต่างๆบน รีโมทกันก่อนแล้วกันนะฮะ โดยในที่นี้ผมเอา ตัวมือถือผมใส่ไปด้วยแล้วกันนะฮะโดย วิธีการใช้งานแอปนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปได้จากคู่มือที่มีให้เลยนะครับ นะครับพอ เราสแกนเสร็จปุ๊บอะ มันจะขึ้นอย่างนี้ให้ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละคนใช้อะไรนะครับแล้วทีนี้ผมใช้มือถือ Android จะเป็น Google Play นะครับ Harmony OS จะเป็นของ Huawei ป่ะไม่รู้นะแอปมันจะชื่อว่า Wi-Fi Cam นะครับ แอปนี้ไม่ดูดเงินนะฮะไม่ต้องซีเรียส <laughs> นะครับแอปนี้ไม่ได้ดูดเงินนะฮะ เดี๋ยวเราแอปโหลดดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ชื่อ เราแอปชื่อ Wi-Fi Cam นะครับ Wi-Fi Camera หรือ Wi-Fi Cam นะครับ โอเค นะครับพอเราดาวน์โหลดมาแล้วจะได้ แอปดังรูปนะครับผม คือผมไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้เป็นแคปการแคปหน้าจอนะครับขออนุญาตเป็นถ่ายวิดีโอให้ดูเลยแล้วกันเนาะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ พอได้รูปอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็กดเข้าไปที่ Wi-Fi Cam นะครับผม นะครับอันนี้คือ Wi-Fi Camera จะขึ้นอย่างนี้ เวลาถามเรื่องของการอนุญาตนะครับขึ้นอยู่กับมือถือที่ใช้นะครับ เราก็ตอบ แล้วแต่การอนุญาตนะครับกด Start ครับ กด Start ปุ๊บเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้แหละโดยปกตินะครับเราจะต้องทำการต่อ Wi-Fi นะครับก็ขอแนะนำให้ปิด เขาเรียก เครือข่ายข้อมูลหรือปิด Data ให้หมดก่อนนะครับและใช้เครือข่าย Wi-Fi อย่างเดียวนะครับในที่เดี๋ยวรอมาแล้วเดี๋ยวเรา connect ไปด้วยกันเลยกันเนาะโอเคครับ กดผิด อ่ะโอเคครับ ตอนนี้โดรนเริ่มพร้อมแล้ว ก็เราต้องการกางขาออกให้หมดก่อน นะครับ โดยวิธีการบังคับนะครับมี 2 วิธีนะครับ หลังจากทำการเปิดโดรนไปแล้วปุ๊บ โดรนจะมี ไฟสีน้ำเงินอย่างนี้ขึ้นนะครับ พอมีไฟสีน้ำเงินอย่างนี้ขึ้นนะครับ วิธีการถ้ามีมือถืออย่างเดียว เราสามารถใช้ Wi-Fi Camera นะครับ Connect ที่ Wi-Fi นะฮะ Connect Wi-Fi ปุ๊บ เลือกเครือข่าย Wi-Fi โดยเครือข่าย Wi-Fi ของโดรนนะครับ จะชื่อ เมื่อกี้มันจะเป็น Wi-Fi นี่ Wi-Fi 8K WAWD21A เนี่ยครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ แล้วทำการ Connect ไปเลย มันไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับ พอมัน Connect Wi-Fi ปุ๊บ พอมัน Connect Wi-Fi ปุ๊บ คราวนี้ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Wi-Fi Cam นะครับ เข้าแล้ว เห็นไหมฮะ รูปหน้าจอบันทึกมาแล้ว นะครับ เราก็สามารถบันทึกได้ คราวนี้ ถ้าเราต้องการ Connect จริงๆ มันก็คือสามารถ Connect ผ่านนี้ได้ก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะขอใช้ อันนี้ด้วยนะครับ เราทำการใช้กล้อง อันนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆดูกัน อันนี้ นะครับ ตอนนี้ เราต้องการใช้ทั้ง2อย่างก็คือ มือถือเพื่อดูกับ ไอ้ คันบังคับเพื่อบังคับนะครับ วิธีการ Connect นะครับ ถ้ามันจอมันค่าตัวโดรนมีการกระพริบอยู่อย่างนี้ แล้วเราปิดและเปิดตัว Connect มันจะได้เสียงดังติ๊ด แล้วกดขึ้นกับลงปุ๊บ พอมัน Connect ปุ๊บ ไอ้ไฟที่กระพริบหายไปแล้วนะครับ ไฟที่กระพริบหายไปแล้ว นะครับ ผมลืมครับ แนะนำนะครับ ก่อนเล่นนะครับ ถ้ายังมีตัวนี้อยู่ ให้ใส่ให้ครบก่อนครับ ใส่โดยการ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่ ล็อกตรงนี้ ใส่ให้มันลงทุกช่องนะครับ ใส่ให้มันลงทุกช่อง ใบพัดเนี่ยมันจะตัวรุ่นใหม่ตัว E88 ชุดใหม่อ่ะมันจะไม่เป็นใบพัดรวมอย่างนี้แหละ เมื่อก็ตัวชุดรุ่นเก่าๆจะเป็นชุดเก่าๆชุดแรกๆจะเป็นใบพัดอย่างนี้แถมมาให้เลยครับทั้งตัวเราก็ขันน็อตแต่เดี๋ยวนี้ มันจะเป็นใบพัดที่แยกออกมาเป็นส่วนใบพัด ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะเรามาเริ่มทดลองกันเลย นะครับเปิดปุ๊บ โดนกระพริบแล้วนะครับเปิดปึ๊ก คราวนี้ขออนุญาต connect Wi-Fi ไปด้วยนะฮะ ก่อน connect Wi-Fi นะครับแนะนำให้ปิด i4G ปิด Data ให้ปิด Data ก่อนใช้งานนะครับผม เราต้องปิด Data ก่อนนะอันนี้ผมปิดไปแล้ว นะครับ โอเคปิดเครือข่ายข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะลองเริ่มใช้งานกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบันทึก record ไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผม record วิดีโอให้ดูด้วย นี่ นะครับนี่คราวนี้ บังคับการบังคับขึ้นนะครับปุ่มจะมีตามนี้ บังคับขึ้น auto นะครับ ขึ้นกับลงนะครับ ซ้ายกับขวาคืออันนี้ไว้ใช้สำหรับ โหมด2โหมดนี้ไว้ใช้สำหรับต้องการปรับให้มันไปซ้ายปรับเอียงขวานิดๆซ้ายนิดๆนะครับไม่ไปเร็วอันนี้สำหรับ capture รูปนะครับปุ่มขวาบน capture รูปได้ capture วิดีโอได้เลย อันนี้คือ speed flip ก็คือการหมุน เราจะไปลองกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ให้ นะครับ ตอนนี้โดรนขึ้นไปแล้ว นะฮะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตอนนี้เราทำบันทึกภาพไปด้วยนะครับนี่การบังคับของมันนะครับ ขออนุญาตที่ต้อง ขออนุญาตขยับไปใกล้นิดนึงนะฮะ นะครับอันนี้บังคับปื๊ดนะฮะ ก็ลง นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับมันนิ่งมากเลยนะครับถ้าไม่มีลมจริงๆเราสามารถปรับถ้ามันไปขวาแล้วก็ปรับไปซ้ายนิดนึงก็ได้ครับ อันนี้ก็ฝึกบังคับไปก่อน นะครับขึ้นอยู่กับการบังคับ นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึง เดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้มันตีลังกาโดยเราสามารถกดทางด้านนี้ก็คือการฟลิปปั๊บ เอ้ย นั่น สักครู่นะครับตก อ๋อโอเค อ่ะ โอเค
สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ทิ้งท้ายแล้วกันนะเป็นคลิปวิดีโอจากโดรนที่ถ่ายไว้นะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ของผมไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ถ่ายได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับในการบันทึก นะครับผม แล้วก็เรื่องของเรื่องถ้าลูกค้าจะเอาไปเทียบกับพวกโดรนที่มีระดับสูงอย่าง DJI หรือโดรนที่มี ราคาแพงมากกว่านี้ที่มีพวก GPS หรือ การสั่นที่นิ่งกว่านี้มันก็คงเทียบกันไม่ได้นะครับ เนื่องจากเป็นโดรนที่ใช้สำหรับฝึกบินเท่านั้น สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม หรือฝากไปดูช่องรายการของผมอีกรายการหนึ่งก็คือMr. Lonely นะครับ มาดารี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ